สวัสดีครับ สาหร่ายครับ สาหร่ายครับ สามแบบ
Wow.
สามรสชาติ หนึ่ง สอง สาม นี่เลยครับ
Wow.
แบบที่หนึ่งนะครับ Big Cheese สาหร่ายแผ่นใหญ่รสคลาสสิก สาหร่ายแผ่นใหญ่รสคลาสสิก
Wow.
มาลองกันเลยครับ ฉีกแล้วครับ ตาก็จะมาแบบนี้ครับ อืม อันนี้อร่อยครับ มันก็เหมือนรสดั้งเดิมอะครับ
Wow.
แต่ว่าจะมีปรุงรสรู้สึกว่ากลมกล่อมอะครับ จะ จืดๆเค็มๆอะครับ แต่อร่อยฮะ เค็มๆ เค็มๆนิดๆนะครับ อร่อยมาก
Wow.
อืม หมดแล้วครับหนึ่งแผ่น เดี๋ยวสองอันครับ เริ่มกันเลย เริ่มมันนี้ก่อนฮะ ว้าว ว้าว อันนี้เป็นสาหร่ายย่างม้วนนะครับ เขาเขียนว่าสาหร่ายย่างม้วนรส original ฮะ คาบุกิ เป็นยังไงปุ๊บ มาลองชิมกันครับ แกะออกมาแล้วครับ พอจะเป็นประมาณนี้ฮะ ให้ชิมมาลองดู อืม นี่จะกรอบนะครับ นี่กรอบมากฮะ อืม กรอบอร่อยครับ อร่อยมันก็จะรสแบบเข้มข้นหน่อยนะครับ เข้มข้นหน่อย
Wow.
อร่อยมาก นี่สีเขียวอร่อยมาก อืม หมดแล้วครับ หมดอย่างรวดเร็วครับ เข้มข้นมากครับ ก็รสชาติดี อันนี้อันที่สาม สาหร่ายม้วน ย่างสไตล์ญี่ปุ่น เขาว่างั้น ก็ลองชิมกัน เจด้วยฮะ เนี่ยครับอันนี้ ฟ้า
Wow.
อืม อันนี้อร่อยเลย รสชาติมันจะไม่จัดจ้านเหมือนอันที่สองนะครับ อืม อันนี้รสชาติเดียว กำลังดี แต่สำหรับคนชอบหวานนะครับ จะดีมาก แต่ในนี้ผมแต่ว่าผมชอบอันแบบแรกมากกว่า มันจะออกเค็มๆนะ ถามว่ากรอบไหม กรอบมากครับ อร่อยดี มีประโยชน์ ครับ หมดแล้วครับ ทั้งสามชิ้นสามซองสามแบบ
Okay. Yeah.